ดูลมหายใจ จิตว่างจากตัวตน เมื่อดูลมหายใจอยู่ จิตว่างจากตัวตนอยู่ ก็มีเครื่องอยู่เครื่องอาศัย ไว้อุปโภคบริโภค เป็นสิ่งที่ได้จากตัวเอง ได้จากการบำเพ็ญภาวนา ดูลมหายใจ จิตว่างจากตัวตน ก็ไร้ทุกข์ไร้กังวล มีความสงบอยู่ มีความเยือกเย็น มีความผ่อนคลาย มีความสะอาดสว่างสงบและบริสุทธิ์ ไม่มีการปรุงแต่งของกามธาตุ รูปธาตุอรูปธาตุ กามภพ รูปภพ อรูปภพ ไม่มีการปรุงแต่งของกามพยาบาทวิหิงสา ไม่ว่าจะเกิดในรูปของสัญญาวิตกหรือธาตุ เพราะว่าเมื่อดูลมหายใจอยู่ ธาตุสัญญาวิตกก็ระงับดับไป ฉะนั้นการที่เราดูลมหายใจนะครับ ทุกผัสสะ ทุกขณะ จิตก็ว่างจากตัวตน ไม่ไปอุปโลกอุปทานให้เกิดอวิชชาตัณหามานะทิฏฐิ ไม่ปรุงแต่งไปในกามพยาบาทวิหิงสาการเบียดเบียน ไม่ปรุงแต่งไปในเพ่งอยากได้พยาบาทนะครับ เพราะว่าเมื่อดูลมหายใจจิตว่างจากตัวตนนะครับ ก็เป็นเนกขัมมะ มีเมตตาต่อตัวเองนะครับ ออกจากการมีเมตตาตัวเองไม่พยาบาทเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น ไม่ใส่ร้ายใส่ความ ไม่เพ่งโทษจับผิดหาเรื่องหาราวใส่ตัวเองและผู้อื่นนะครับ ฉะนั้นการที่เราดูลมหายใจจิตว่างจากตัวตนนะครับ มันก็ทำให้เกิดเนกขัมมะ ออกจากกามโลกนะรูปโลกอรูปโลก ไปสู่นิพพานคือสุญญตาความว่าง ฉะนั้นให้เราดูลมหายใจนะครับ จิตว่างจากตัวตนเป็นการออกจากโลกทั้งปวง ไม่ว่าโลกของกามโลกของความเบียดเบียนพยาบาท โลกของการเวียนว่ายตายเกิด โลกของการปรุงแต่ง ไม่ว่าโลกธาตุนะเหมือนโลกธาตุนะหรือว่ากาม โลกของกาม โลกของการเบียดเบียน โลกของการพยาบาท โลกของความทุกข์นั่นเอง ฉะนั้นให้ดูลมหายใจขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่ แล้วก็จิตก็ว่างจากตัวตน ไม่มีตัวตน ไม่มีตัวเราของเราที่จะถูกร้อยรัดเสียดแทงและเผารน ไม่มีตัวเราเป็นทุกข์นะครับ เมื่อมีตัวตนอยู่นะครับ ไม่ได้ดูลมหายใจไปกับความคิด ความรู้สึก ไปกับสัญญาธาตุต่างๆ ไปกับรูปธาตุต่างๆ มันก็จะเป็นทุกข์ เกิดทุกข์ ทรมานทุกข์ยากลำบากทุกข์ทน นะเป็นทุกข์ที่ไม่จบไม่สิ้น ฉะนั้นการที่เรา หมดทุกข์นะที่สุดแห่งโลกนะที่สุดแห่งกาม นะกามโลก ที่สุดแห่งความพยาบาทที่สุดแห่งการเบียดเบียนที่สุดแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ก็โดยให้ว่างจากตัวตน โดยใช้วิธีการดูลมหายใจโฟกัส นะ ที่ลมหายใจ อย่างแผ่วเบาอย่างมีสติ นะครับเมื่อดูลมหายใจอย่างมีสติ จิตก็ว่างจากตัวตนเพราะเห็น ความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยง ความจางคายความดับไม่เหลือความสลัดคืน หมดความพึงพอใจอยากให้ ในกายในเวทนาในจิตในธรรม หลุดพ้นไปเพราะความรู้ตามความเป็นจริงในสิ่งทั้งปวงของสังขาร ร่างกายจิตใจ รูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรานะครับ ฉะนั้นการดูลมหายใจ จิตว่างจากตัวตน จึงเป็นไปเพื่อที่ที่สุดแห่งทุกข์ที่สุดแห่งโลก ที่สุดแห่งพรหมจรรย์ นะครับที่สุดแห่งการบรรลุธรรม ที่สุดแห่ง การแสวงหากามภพพรหมจรรย์นะครับฉะนั้นให้เรา ดูลมหายใจ จิตว่างจากตัวตนดูด้วยสติ ดูด้วยความใจเย็นดูด้วยความผ่อนคลายดูแค่ปล่อยวาง ดูด้วยความไม่เพ่งไม่กำหนดไม่พิจารณา ดูเฉยๆนะดูเฉยๆดูลม หายใจเฉยๆ นะครับแล้วมันก็จะว่างจากตัวตนเฉยเลยนะครับ มันก็เลยไม่มีตัวตนให้ต้องดูแล ไม่มีตัวตนให้ต้องสร้างหรือว่าต้องถูกทำลาย ไม่มีตัวตนให้ต้องเกิดตายหรือว่าเป็นทุกข์ ดูลมหายใจว่างจากตัวตน ทั้งโลกนี้และโลกหน้าและระหว่างโลกทั้งสอง ดูลมหายใจว่างจากตัวตนนะครับก็เป็นผู้หลุดพ้น นะครับจากความทุกข์ทั้งปวงเพราะจิตล้นไป จิตหลุดพ้นไปสู่สุญญตาสู่นิพพาน ความดับทุกข์นิโรธดับทุกข์นิพพาน ดับตัวตนนะครับสุญญตา ว่างจากตัวตน นิพพานดับเย็นสิ้นตัณหาสิ้นโลภะราคะโทสะโมหะ นะครับ สิ้นความเพลิน พอใจอยากใคร่ นะครับในกายวิญญาณจิตธรรมในธาตุในขันธ์ในอายตนะในโลกทั้งปวงนั่นเอง ฉะนั้นดูลมหายใจเป็นกรรมฐานวิปัสสนา นะจิตว่างจากตัวตน นะเพราะเป็นวิปัสสนา ฉะนั้นให้เรา ดูลมหายใจจิตว่างจากตัวตนอยู่เสมอ กายใจตั้งมั่นคล่องแคล่วควรแก่การงาน เบาอ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนน้อมหลุดพ้นไปนะครับจากความทุกข์ทั้งปวง หลุดพ้นไปจากตัวตนที่ยึดมั่นถือมั่นที่เกิดจากอวิชชาตัณหามานะทิฏฐิอุปทาน ดูลมหายใจนะครับ ดูลมหายใจได้ทุกขณะ ไม่ว่าเรียนอยู่ทำงานอยู่ ใช้ชีวิตอยู่ทำกิจวัตรกิจกรรมกิจธุระอยู่ ก็ดูลมหายใจ นะครับ จิตว่างจากตัวตนทุกขณะนะ ที่เราใช้สติในการดำเนินชีวิต ชีวิตทุกขณะต้องมีสติโดยการดูลมหายใจจิตว่างจากตัวตน ทุกขณะก็ ไร้ทุกข์ไร้กังวลนะครับ ก็สามารถที่จะ เรียนดีทำงานดีใช้ชีวิตดี มี สติที่ดี มีสมาธิที่ดี มีศีลมีทานมีภาวนาที่ดี มีความหลุดพ้นที่ดี ก็อาศัยว่าเราดู ลมหายใจโฟกัสที่ลมหายใจที่ปลายจมูกนะครับ ที่ในคอที่ในอกในท้องที่ไหนก็ได้ที่รู้ถึงลมหายใจด้วยสติอยู่ในกายนี้ ดูลมหายใจด้วยสติสัมปชัญญะระลึกรู้สึกตัวอยู่ ดูลมหายใจ นะครับ เห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืน ของกายที่เป็นรูปธาตุ รูปสัญญา นะครับ ที่เป็นรูปธาตุรูปรูปธรรมก็สักว่ากาย เวทนาเป็นสุขเป็นทุกข์ ก็สักว่าเวทนา เวทนาที่เป็นธาตุเป็นทิพย์เป็นธรรมก็สักว่าเวทนา เพราะมันเกิดดับไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จิตก็เกิดดับไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ธรรมทั้งหลายก็เกิดดับไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา สิ่งเหล่านี้นั่นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเรา เมื่อดูลมหายใจเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนของธาตุขันธ์อายตนะ นะครับ ก็เบื่อหน่ายคลายกำหนัดก็หลุดพ้นนะครับ สู่ความว่าง ความเป็นสุญญตา ความว่างจากตัวตน นะครับ ไม่มีที่ตั้งแห่งทุกข์ ไม่มีตั้งแห่งนิมิตเครื่องหมายที่จะเป็นทุกข์ เพราะการมีตัณหา เพราะการมีตัวตน เพราะการยึดมั่นถือมั่น เพราะความเพลินพอใจอยากใคร่ในตัวตนสัตว์บุคคล ในความงามเที่ยงสุขตัวตนที่มีความเห็นผิด เมื่อเห็นถูกแล้วก็ไม่ไม่มีความงามเที่ยงสุขตัวตน นะครับ ก็เป็นความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด สลัดสละละปลงปล่อยวาง หลุดพ้นเป็นอิสระ ฉะนั้นให้เราโฟกัสดูลมหายใจอยู่เสมอ ดูลมหายใจจิตว่างจากตัวตน นะครับ ก็เป็นนิพพานก็พ้นทุกข์ ก็ตัดกรรม ตัดกิเลส ตัดวิบาก ในตัวเสร็จสรรพ ดูลมหายใจจิตว่างจากตัวตนอยู่เสมอ นะครับ ขับรถขับเรือไปเหนือล่องใต้ใช้ชีวิตอยู่ จะยืนเดินนั่งนอน เหยียดคู่เคลื่อนไหวนิ่งเฉย จะทำกิจการกิจวัตรกิจธุระ ไม่ว่าใช้กายใช้เวทนาใช้จิตใช้ธรรม ใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ใช้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมอารมณ์คิดพูดทำอยู่ ก็ดูลมหายใจจะรับจำคิดรู้ก็ดูลมหายใจจิตว่างจากตัวตน จะคิดพูดทำออกไปก็ดูลมหายใจ จิตว่างตัวตน ไม่กำหนัดไม่ขัดเคืองไม่ลุ่มหลงไม่มัวเมา นะครับ มีสติคิดพูดทำด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา คิดพูดทำด้วยความมีสติเยือกเย็นใจเย็นมีสติปัญญาไม่กังวลไม่ยึดถือทุกอย่างก็จะแล้วแล้วไปทุกเรื่องนะครับ ฉะนั้นให้เราโฟกัสดูลมหายใจนะครับ โฟกัสดูลมหายใจ ด้วยจิตว่างจากตัวตนนะครับ ดูลมหายใจจิตว่างจากตัวตนอยู่เสมอนะครับ